สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่างนุพารวย น่าเสียดายคักงวดที่ผ่านมา ช่างนุ บ่เข้าไปหา ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์ สามตัวตรงๆเลย นะครับผม นี่เป็นคำบอกของลุงโก้นะครับเนาะหลังจากนะครับเพราะว่าลุงโก้นั้นเพิ่นอยู่บ้านไกลนะครับบ่ได้เข้าไปหาเพิ่น แต่กี้กะนะครับได้เข้าไปหาก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะครับที่ว่าเพิ่นฝันแม่น งวดที่ผ่านมา ลุงโก้ว่าไปไสคือบ่มาหา เพิ่นฝันว่านะครับ เป็ดนั่นมาง่อย ออกลูกนะครับออกไข่นั่นอยู่บ่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนั่น มอเตอร์ไซค์ ทะเบียนของลุงโก้นั่นก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์บานนี้เพิ่นว่าเป็ดมันออกไข่ ไข่มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเพิ่นว่า บานนี้ สำหรับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่มันก็เป็นตัวเดียวกัน เพิ่นก็เลยว่าได้สามตัวตรงๆเลยช่างนุไปไสบ่เข้ามาหาโดน ผมก็เลยว่าโอ้ยนะครับเนาะบ่ได้ค่อยบ่ได้ผ่านมา ถ้าผ่านมานะครับก็ได้เข้ามาแวะได้เข้ามาหานะครับผมบานนี้นะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า ได้ฝันแล้ว ได้ฝันนะครับเพิ่นว่าฝันดีนะครับผม เลขงวดนี้ มีศูนย์อีกแน่นอนนะครับผม สำหรับนะครับความฝันของลุงโกมื้อนี้นะครับผมก็สิได้เอามาลงฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับนะครับลุงโก รอบนี้เพิ่นฝันว่านะครับ เพิ่นฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่านี่ล่ะนะครับคันเก่านี่ ไปหาซื้องัว เพิ่นก็ว่าปกตินั่นห้วยคันปกติคันไปหาซื้องัว มันก็สิเอารถใหญ่ตัวไปพร้อมแก่กลับเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ในความฝันนั้น เพิ่น ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม ไปหาซื้องัวเพิ่นก็ว่าขี่ไปนะครับขี่ไปจักไปโพบ้านใดต่อบ้านใดแน่นะครับไปหาถามขายอ่าว่าเขาขายงัวบ่ เพิ่นก็ขับไปนะครับขับไป บ้านนี้เพิ่นก็ว่ามนป่ามนดงไปเพิ่นว่าทางน้อยๆเด้เพิ่นว่าทาง มนป่ามนดงไปปรากฏว่า ไปพ้อบ้านหลังหนึ่งงัวนั่นหลายนะครับงัวหลาย ก็เลยจอดเลยนะครับ เข้าไปหานะครับไปถามว่าเพิ่นนั่นสิขายบ่เพราะว่างัวเพิ่นหลายเพื่อเพิ่นอยากขาย แต่เพิ่นว่าห้วยมนป่ามนดงจักไปบ้านละอาบ้านใดก็บ่ฮู้จักล่ะเพิ่นว่า พอเข้าไปแล้วนะครับเห็นผู้เฒ่า อยู่นะครับผู้เฒ่าอยู่ผู้หนึงนะครับก็เลยถามว่า สิมาซื้องัวขายบ่พ่อใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับบาดนี้ พ่อใหญ่นั่นแล้วก็ส่งจังหนึงแล้วก็บ่อยากขายนะครับเพิ่นก็ว่าโอ้เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าจังไดนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าทำนองบ่อยากค่อยอยากขาย แต่แนมเบิ่งงัวเพิ่นแล้วน่ะมีแต่ตัวงามๆนะครับมีแต่ตัวงามๆบาดนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็อยากได้ล่ะเนาะเพิ่นว่าลุงโก้น่ะ เพิ่นก็อยากได้งัวของพ่อใหญ่ เพราะว่าหยังมันมีแต่ตัวงามเพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เห็นตัวนี้ เพิ่นก็เลยซี้ว่าตัวนี้นี่ขายบ่เพิ่นว่านี่ขายให้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้มีแต่ตัวงามๆ เออสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกกับพ่อใหญ่นั่นลุงโก้นั่น ก็เลยนะครับ คุยราคากันนะครับว่า สิขายจักบาทนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่น่ะสิขายจักบาท เพิ่นก็เลยว่ามานะครับ เพิ่นก็เลยว่าหมื่นสองเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับงัวหมื่นสอง บาทนี้ลุงโก้เพิ่นก็เลยว่านะครับว่าเอาหมื่นสองหมื่นสองกับหมื่นสอง เพิ่นก็เลยนะครับ นับเงินให้นะครับผมนับเงินให้ ตกเงินให้นะครับหมื่นสองบาทนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้า อ่ะพ่อใหญ่อันอยู่บ้านผู้เดียวบ่ คือจังอันเห็นเพิ่นก็ว่าเห็นเป็นผู้เฒ่าเนาะแต่เพิ่นนั้นทรงเฒ่าเฒ่าแห้งนะครับเป็นผู้เฒ่า เพิ่นก็เลยว่าอยู่บ้านผู้เดียวบ่พ่อใหญ่ก็เลยว่าแม่นอยู่บ้านผู้เดียวเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าโอ้ พ่อใหญ่อันอยู่บ้านผู้เดียวนี่อายุจักปีเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นแกล้งถามนะครับแกล้งถามว่าเห็นเห็นเป็นผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะนะครับพ่อใหญ่แล้วเลยว่าเราอายุนั่นก็คือ แปดสิบเจ็ดปีนะครับเพิ่นว่าแปดสิบเจ็ดปีนะครับ แล้วก็เลยว่าโอ้ เฒ่าอันไออันอายุหลายแล้วเนาะอัน ก็อยู่บ้านผู้เดียวอ่าลูกหลานไปทางใดล่ะ เพิ่นก็บ่ตอบนะครับเนาะบาดนี้ เพราะว่าซื้อซื้อแล้วนะครับเพราะว่าซื้อแล้ว เพิ่นก็เลย ว่าขี่รถกลับมานะครับเพิ่นก็ว่านี่ล่ะนะครับเรื่องราวความฝันในรอบนี้นะครับผมเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นซื้อนี่คำว่าซื้อนี่มันก็เป็นศูนย์เนาะคำว่าเสียเพิ่นว่าจั่งซี้ จังไดศูนย์มาแน่นอนนะครับมาอีกแน่นอนนะครับบาดนี้เพิ่นว่าคันเว้าตามความจริงนั่นเพิ่นว่าห่วยราคางัวส่ำนั้น เขา อ่าเขาบ่ซื้อแล้วเพิ่นว่างัวมันถูกคุมื้อนี้คันว่าหมื่นสองนี่มันคือสิคือสิเป็นไปบ่ได้ดอกคันว่าตัวนั้นก็คือสิประมาณ เจ็ดแปดพัน นั่นล่ะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัวนะครับผมเพิ่นว่า แต่คันในความฝันนั่นซื้อหมื่นสองมานี่โอ้ยขาดทุนเลยล่ะเพิ่นว่า นะครับเพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะรอบนี้ หน้าศูนย์จะเหลือนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าขี่มอเตอร์ไซค์กับทะเบียนหนึ่งศูนย์ศูนย์กับคันนี้ล่ะ ขี่ไปหา แต่เลขหนึ่ง มันแปลเป็นเลขเจ็ดนะครับมันก็เลยมาเจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่รอบนี้อาจสิมาเป็นเลขหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ถือว่าได้มามาตรงกันกับ ราคาที่ว่าลุงโก้ เพิ่นได้ไปซื้องัว ก็ว่าได้นะครับผมเพิ่นได้ไปซื้องัว ก็ว่าได้นะครับผมก็คือราคาหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับผม ราคาสำหรับนะครับอายุนะครับอายุของนะครับ ผู้เฒ่าหรือว่าอ่าคุณตานั่นพ่อใหญ่นั่นนะครับเราก็บอกว่าอายุนั่น แปดสิบเจ็ดปีนะครับผม อ่ะบัดนี้นะครับเราก็จะได้มายกนะครับยกตัวเลขนะครับในงวดอ่าประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมกับนะครับเรื่องราวความฝันนะครับของอาลุงโก้นะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมา เพิ่นฝันเข่านะครับสามตัวนะครับเนาะสามตัวตรงๆนะครับผมอ่าสำหรับรอบนี้นะครับเพิ่นกะว่าเงินซื้องวดนั่นก็คือ หนึ่งสองนะครับศูนย์ศูนย์นะครับผมหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หรือว่านะครับท่านผู้ชมสิตัดเลนนะครับผมอ่าสามตัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่งสองศูนย์นะครับนอนหนึ่งสองศูนย์หรือว่า อ่า สองศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผมหรือว่า รอบที่แล้วมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อาจจะมาสองศูนย์ศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับผมหรือว่าคันซั้นก็อาจจะมาศูนย์เหลือ อาจจะว่ามาหนึ่งศูนย์หรือว่าสองศูนย์ก็ได้ นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับตัวเลขของผู้เฒ่าที่ว่าเพิ่นอ่าไปซื้องัวนำก็คืออายุแปดสิบเจ็ดปีนะครับผมแปดสิบเจ็ดปีนะครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทาง นะครับผมที่เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับเนาะได้ นะครับได้เข้าไปหานะครับถือว่า เข้าไปหานะครับลุงโก้ลุงโก้เพิ่นก็ว่างวดที่ผ่านมานั่นไปไสนะครับบ่เห็นโดนนะครับเพราะว่าบ้านของคุณลุงเพิ่นก็อยู่ห่างนะครับจากบ้านช่างนุนะครับหลายหมู่บ้านคันบ่ได้ผ่านไปทางนั่น ก็บ่ได้เข้าไปหาแต่สำหรับคุณลุงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคน ที่ฝันแม่น นะครับผมที่ฝันแม่นนะครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ากำลังมีโชคนะครับเนาะเพิ่นก็ว่าฝันเห็นเป็ดมาออกไข่ ออกอยู่เบาะรถมอเตอร์ไซค์ แถมเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นนั่นไปซอยจกออกพร้อมเด้เพิ่นว่า มันบ่ออกมันมันฮ้องมันขึ้นไปแล้วมันฮ้อง นะครับมันออกบ่ได้ไข่นั่นเพิ่นก็เลยไปจกออกมานะครับได้อยู่สองหน่วยเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็ถือว่าได้มาตรงกันกับทะเบียนรถเพิ่นนั่นคือมอเตอร์ไซค์ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับผมเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์นำนะครับผมก็ถือว่าได้โชคนะครับเนาะเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามตัว ตรงๆก็ว่าได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็นะครับเอาเรื่องราวความฝันของลูกของคุณลุง ได้มาฝากท่านผู้ชมแล้วนะครับผมผู้ใดมักก็สามารถตามต่อได้นะครับผมถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถ อ่าผ่านได้หรือว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะหรือว่าเรื่องเล่าความฝันฟังอ่าเพื่อเป็นแนวทางเพื่อว่ามักหรือบ่มักกะไปคิดพิจารณานะครับผมสำหรับเรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางนะครับผมผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ กะศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ